โอ้อ้วนเลยครับ นี่ครับผมยิงโดนนี่ครับ เผื่อต่ำแล้วนะครับเนี่ย น้ำใสครับผม เกือบไม่ได้กินนะครับ โอ้ปลาอ้วนนะครับผม อ้วนใช้ได้ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาหายิงปลาแล้วผม เที่ยงครับ มาหายิงปลาผมไม่รู้จะเจอตัวไหมครับ วางตะข่ายเต็มแล้วนี่ครับ วางรอบเลยครับผม ตรงนี้ก็ยาวไปแล้วครับดูครับ เยอะครับผม ถ้าใครสนใจรูดดอกนะครับผม มีขายนะครับผม งานก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้หัวพอก7 เซนครับผม ลูกละ50 บาทครับผม หรือว่าจะได้สีก็ได้นะครับผม ราคาเท่าเดิมครับ นี่ครับ อันนี้ลูก4 เซนครับผมลูกละ40 บาทครับผม นี่ครับ ถ้าใครจะให้ได้สีก็บอกมาครับผม ได้ให้ได้ครับผม ถ้าจะได้สีไทเทก็ได้ครับผม ราคาก็เท่าเดิมครับผม งานเนียนๆครับผม ไปครับผมไปหายิงปลาดีกว่าครับผมไม่รู้จะเจอปลาไหมครับผม ไปครับ ลุยครับผม ไม่รู้จะได้เจอปลาไหมครับผม ตะข่ายรอบเลยครับผม ล้อมรอบเลยครับ นี่ครับผมเส้นหนึ่งครับ ตรงโน้นนี่เส้นหนึ่งครับผม ตะข่ายเต็มเลยครับไม่รู้จะได้เจอปลาไหมครับผม โอ้ยวางได้แบบว่า สุดเลยครับผม สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวรอดูปลาผมว่าจะเจอปลาไหมครับผม50-50ครับผม ไม่รู้ยังจะได้เจอปลาไหมครับผม ถ้าไม่มีตาข่ายนี่โอ้โหแจ่มเลยครับผม เสียดายครับตาข่ายเยอะไปหน่อยครับผม เดี๋ยวรอดูปลาผมเผื่อจะได้เจอสักตัวครับผม ไม่ลองไม่รู้ครับ เจอปลาแล้วผมปลานิลครับ ที่หนีบกระบอกทรายก็ไม่ดีแล้วผม ดูครับ <laughs> นกมันหลวมแล้วครับ จะเห็นว่ายเข้ามา ตรงกลางๆตรงนี้ครับผมปลานิลครับผม หายไปแล้วครับ เจอแล้วผมปลานิลครับโอ้โหแต่ลอยโคตรไกลเลยครับผมตัวก็ไม่ใหญ่ด้วยครับผม เดี๋ยวลองยิงดูครับผมตัวแรกครับ นู่นนะผม เผื่อเยอะเกินนะผม ข้ามครับ ข้ามนะครับผมตัวนี้ ไม่จับปืนนานครับผม ไม่จับปืนอาทิตย์หนึ่งครับ เผื่อไม่ถูกครับผม ปลานิลครับผม ลงมาอย่างใกล้เลยครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ โดนครับ ไม่รู้โดนเต็มไหมครับ โอ้โดนนิดเดียวครับผม สุดท้ายก็โดนครับผม กลัวหลุดเลยครับผม เดี๋ยวลงไปเอาดีกว่าผม เรียบร้อยผม ตัวแรกครับ ทีแรกไม่เห็นนะผมมัวเล่นโทรศัพท์ครับ มองไปทีว่าอยู่ข้างๆตาข่ายครับผม ยังดีครับผมเครื่องปืนมันยังไม่หนีครับ เรียบร้อยแล้ว ไปผมไปดูปลาผม ใส่โอเคอยู่ครับผม อ้วนเลยครับ นี่ครับผมยิงโดนนี่ครับ เผื่อต่ำแล้วนะครับเนี่ย น้ำใสครับผม เกือบไม่ได้กินนะครับ โอ้ปลาอ้วนนะครับผม อ้วนใช้ได้ครับ ยิงแบบนี้ไม่น่าตายนะผม น่าอยู่ได้นานอยู่ครับ นี่ครับ เกือบขาดแล้วผม นี่ครับผมลูกดอกครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมสั่งมาได้ครับ ใช้ดีครับผม มุดน้ำดีครับผม หัวพอก7 เซนครับผม นี่ครับเดี๋ยวแช่ไว้ก่อนครับผม ปลาครับผมเจอแล้วครับ ไฟออกแล้วผม ไม่โดนครับผม เห็นไม่ชัดครับผม โดนหรือเปล่าครับเนี่ย อุ้ยไม่โดนครับ เผื่อต่ำไม่พอครับผม ลืมไปครับน้ำใสครับผม อุ้ยจ่อเลยครับผมตัวนี้ เรียบร้อยครับผม ยิงไม่โดนครับ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผม6 โมงแล้วครับ ไม่เจอปลาเลยครับผม ย้ายมาหลายที่แล้วครับไม่เจอเลยครับผม มืดแล้วครับผม กลับบ้านนะครับ ไม่ไหวครับผม ไม่เจอปลาเลยครับผม ไปผมเดี๋ยวไปดูปลาผมวันนี้ก็ได้ไปตัวเดียวครับผม เดี๋ยวไปดูปลาก่อนจบคลิปครับผม ไปผม ไปดูปลากันดีกว่าครับ ปลาไม่รู้เน่ายังครับผม แช่ไว้ครึ่งวันเลยครับผม โอ้โห ขาวเลยครับ <laughs> ไม่น่าเหลือนะครับผม โอ้โห ยังกับปลาทับทิมเลยครับผมขาวเลยครับ ยังไม่ตายครับผม แต่ขาวแล้วครับ ไม่น่ารอดแล้วครับผม นี่ครับผมประมาณนี้ครับฝ่ามือครับผมประมาณ6 ขีดครับผม วันนี้ก็ได้ไปตัวเดียวครับผม ยิงพลาดไป 5-6 ทีน่าจะได้ครับผม น่าเสียดายครับ ไม่ยิงปลานานก็เนี่ยครับผมยิงไม่โดนนะครับผมเผื่อไม่ถูกเลยครับ ก็กลับบ้านนะครับ วันนี้ก็ได้ไปตัวเดียวครับผม ไม่ไหวครับผมร้อนครับเหนื่อยมากเลยครับผม สภาพหมายครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยครับผม ตะข่ายทั้งนั้นครับผม รอบๆมีแต่ตะข่ายครับ ดูครับผม เดี๋ยวรอบหน้ามายิงกันใหม่ครับผม เดี๋ยวรอบนี้ก็ได้ไปตัวเดียวครับผม พอได้กินครับ ก็กลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม